ลงเหยื่อลงไป เฮ้ยกัด เฮ้ยอยู่ด้วย โอ้ยไซส์สวยเนี่ย เมื่อกี้ผมจะไม่วัดแล้วอะ เห็นมันกัดเล็กๆนะครับ เออ เอาจะหลุดไหมเนี่ย ไซส์สวยเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ย มามาจะกินเหยื่อจะกิน โหดจังวะ จะกินปลาโอ้โห เกือบไปเลย จะโดนหมาเล่นแล้วเมื่อกี้นี้ วิ่งเข้าใส่เลยครับไม่เห็นอะไรวิ่งมาหรอก พวกนี้ก็จะเป็นแบบหมาบ่อเป็นสายล่านะครับก็ น่าจะแบบดุหากินหนูอะไรเงี้ยครับไล่ไปทั่ว หมาเป็นฝูงเลย ตรงนี้ผมจะไม่วัดแล้วนะครับเมื่อกี้นะเห็นมันกัดเล็กๆนะครับมันมีตรงวิ่งเข้าใส่ด้วย ก็ตัดสินใจวัดไปเห็นมันคาบเหยื่ออยู่ เช็คสายแล้วมันอยู่นะครับดูดิ ถ้าไม่วัดก็เสียดายแล้วครับดูดิไซส์สวยเลยครับ เกือบไปละ ถ้าตัดสินใจกอกอมาแล้วแบบ กะให้มันคายก็ ก็จะพลาดไปตรงนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับ เม่นยางแคะครับผมสายหยอดครับ เหยื่อเบาๆครับผม action เบาๆกอช้าๆครับผม กัดง่ายกว่าที่คุณคิดลองดู ก็เหยื่อจะวิ่งลักษณะแบบ ดำเกือบเกือบดำน้ำนะครับลอยนิดเดียวโผล่โผล่หัวนิดเดียวนะครับแต่ว่า เหมือนว่าปลามันเห็นเหยื่อดีนะครับแล้วก็กัดทำให้แบบกัดง่ายนะครับนี่ครับ อาจจะเป็นทรงเล็กๆกระทัดรัดครับทำให้ปลากัดง่ายนะครับ เม่นยางแคะครับผม ใช้งานง่ายครับลองดู สุดยอด มาลุยกันต่อ นู่นเลยตีตรงนู้นเลย ตรงนี้ก็เห่าไว้ เห่าไว้เบื่อเนาะ เห่าไว้เบื่อ กัดไหนนิ้ว อยู่ไหมอยู่ด้วย มันมอง รำคาญเสียงหมาเห่าเลยนะครับแต่ว่าอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย เกือบไป เกือบไม่ได้ตัวแล้ว <laughs> เก็บไปนะครับช่อนแวน โอ้กัดเป็น เม่นยางแคะครับก็ใช้เหยื่อสีเดียวเลยสีแดงนะครับก็ ไม่ได้เปลี่ยนนะพี่เกียจเปลี่ยนนี่ครับ กัดรถคันแล้วก็วัดนะครับ ก็มีตัวก็เป็นโดนนะครับค่อยๆกอช้านะครับหมายธรรมชาติ ลองดูครับผม ใช้งานง่ายมาก นะครับ น้ำหนักดีตีไกลนะครับน้ำหนักเจ็ดกรัมนะครับถึงตัวเล็กแต่ว่าหนักมาก ตีไกลแน่นอน ลองดูครับผม สุดยอด มา บันเทิงนะครับ ยิ่งตียิ่งกัด เฮ้ยกัดอีกแล้วอะ โอ้โห คายก่อนนะครับ รอบนี้เช็คสายแรง เช็คสายแรงไปหน่อย โอ้ อะไรวะ อุ้ยกัด กัดแล้วกัดอยู่หลังกอหญ้า หวานเลย โอ้ย อุ้ย กัดแล้วคายมันกระตุกสายแล้วก็คายเลย มองไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้ตีไม่ตรงแล้วเหยื่อมันไปหลัง เนินนะครับ โดนโอ้ยกินซะใหญ่ ใหญ่ ติดคอก่อน หืม กัดไม่พักผ่อนเลย อึ๊บ โอ้โห กัดไม่พักผ่อนเลยนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มาก น่าจะไอตัวที่กัดเมื่อกี้นะครับ ทำกระเพื่อมกระเพื่อมแล้วผมแบบ ไม่ได้วัดไงแล้วปลามันวิ่ง วิ่งไปแล้วก็ สายมันก็ ตึงไงปลามันก็คายนะ ยับวันนี้ยับ รวยยับ โอ้โหแต่ละตัวนะตัวนี้ใหญ่อีกแล้ว เดี๋ยวมันจะสะบัด นี่ เม่นยางแคะครับในปากครับผม ไอ้ยะ ไซส์ตึงเลยก็ แปดเก้าขีดตัวนี้ เกือบเกือบโลได้ ไซส์ใหญ่นะครับ ก็ ช่องนิดเดียวครับตีไปแป๊บเดียวครับได้มาสามตัวนี่ครับ คันแอร์เกียร์ไทเทเนียม ตรงนั้นมันเป็นช่องดูดน้ำครับน้ำน่าจะลึกปลาน่าจะวนเวียนแถวนั้นแหละก็อาศัยตีไกลๆเลยนะครับ ลอกไดวาสติทรุ่น limited เหยื่อก็เม่นยางแคะครับผม นี่ครับเหยื่ออยู่ในป่าครับผมเดี๋ยวจะแหกให้ดู โอ้โห นี่ครับ สีแดง ใส่ ใส่ตึงเลย หมายเดียวรวยนะครับ ยับ งัดจนปวดแขนครับผม ลองดูครับผมเม่นยางแคะค่อยๆกอช้าๆครับ มีตัวก็เป็นโดน ยอด ได้เลือดครับผม จับปลาอ้าปาก ปลาสะบัด เนื้อแหว่งเลือดท่วม หายกดทับอีก อืมยังมีขึ้นน้ำอยู่นะ โอ้ยไปไหนตีไม่ตรง มองไม่เห็นด้วย แต่ว่ามีปลาไล่ดูดิ เห็นน้ำกระเพื่อมไหม ปกติเตียนแต่ร้อนไม่มีกัดเลยตรงนั้นอะ ปลามัน เข้าอยู่ในร่มหมด เอาเอาเหล็กอะไรมาเนี่ย อุ้ย ไปหอบเหล็กมา เอาตีที่เดิม มา เดินไปตีใกล้ผมว่าน่าจะมี มีมีกัดอีกนะเพราะตรงนั้นเป็นช่องน้ำ เดี๋ยวดูมุมนอกดิมุมนอกยังไม่ตีเลยเนี่ย โอ้ยเจ็บ ร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย ตัวกระป๋อยเดียว มุมนอกก็มีตัวนะครับ โห ตัวนี้ตัวนี้ถ้าผมจะปล่อยนะครับ เด็กมา ไซส์เล็กแค่นี้ก็ติดนะครับ พันพันพลาสเตอร์ไว้ละมือแหกครับ เนื้อตรงเนี้ยแหว่งออกไปเลยเลือดท่วมมาเลยนะครับ ไปจับปลาอ้าปากครับแล้วช่วงปลามันสะบัด เรียบร้อยเลยไม่ได้ใส่ gripper นะครับ ดูตัวนี้ดิ อุ้ย ตัวนี้ไม่ปล่อยนะครับเข้าเบ้าตาไปแล้ว นี่ ก็ตั้งใจว่าจะปล่อยนะครับก็ไม่ได้ปล่อยนะเพราะว่านะครับมันเข้าเบ้าตาเอาไปเถอะ ก็ปล่อยไปปลามันก็พิการนะครับหากินลำบาก นะครับ แล้วก็ จัดไปเก็บไปนะครับผม ดูตัวดิ <laughs> นิ้วนิ้วโป้งผมยังใหญ่ไปอีกอะดูดิ ก็ยังกัดติดนะครับมัน มันเป็นข้อดีของเม่นแคระครับเนี่ยครับได้ทุกไซส์วัดเป็นติดครับวัดติดง่าย แล้วก็นะครับ บอกได้คำเดียวว่าสกิดเป็นติดอะเอางี้ดีฝ่าลองดูครับผม มีวางขายทั่วประเทศนะครับหาดูตามร้านครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสุดยอด มีวิ่งมีวิ่ง อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้น้ำลึก ตัวเล็กกัด ไม่เอาไม่เอาตัวเล็กกัด มันกัดครับผมดึงมันดึงมันมาเลย ไม่วัด เผื่อจะมีไซส์ใหญ่นะครับ เอ้าตัวเล็กกัดอีกแล้ววะ ขยันกัดจังเลย โอ้โห ดู มันก็ขยันกัดจังเลยเนาะ เก็บไปก่อน อืม เดี๋ยวตีใหม่ มีไหม ตัวเล็กกัดตั้งสองสามทีเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว โอเคครับผมน่าจะได้ตัวเดียวครับเดี๋ยวไปหาที่ตีใหม่ เดี๋ยว มันตื่นแล้วอะ เอาปลาไปเก็บแล้วเอาของมาเลย โอ้ย ยังจะคายเหยื่อ ตรงนี้มันไม่มีไซส์ใหญ่หรอ เอา เจอไซส์มินิ เอา กัดอีกเหรอ <laughs> ไซส์พอกันเลย ดูไซส์ดิ โอเคผมพอละตรงนี้มีไซส์น้อย มัน ดูไซส์ดิ เล็กมากนะครับ โอ้โหเป็นดอกเห็ดเลย กัดมันมากครับผมก็นี่ครับเม่นยางแคะครับผม กัดก็นะครับติดง่ายนะครับบอกได้คำเดียวว่าถ้ามันอมมันก็ติดนะครับ ลองดูครับผม ลองแล้วมันจะติดใจ